เอ่อนับไปเนี่ยนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับเราเห็นละเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติจริงๆก็เป็นทางรวมไทยสร้างชาติแถลงก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปคุยกับพลังประชารัฐไหมจะแถลงหรือเปล่าหรือว่าจะใช้คำยืนยันของคุณไผ่ลิกคนเดียวแล้วก็จบเกมได้เลยกับพลังประชารัฐรวมไปถึงครับพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ข่าวบอกไม่น่าจะแล้วล่ะคือตอนนี้สามร้อยสิบกว่าเสียงเอาแค่นี้ก็แย่งแบ่งเค้กกันไม่รู้จะแบ่งยังไงละถ้ามาอีกยี่สิบกว่าเสียงเดี๋ยวจะลำบากกันไปใหญ่รวมไปถึงอีกหลายๆข้อที่อาจจะอธิบายกับกลุ่มผู้สนับสนุนทั้งสองฝั่งจากเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อาจจะยากหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกันมายาวนานแต่ก็ก็มีความพยายามยังจะร่วมกันอยู่
ค่ะ
และนี่ยังไม่จบอีกนะยี่สิบเอ็ดสิงหาคมฮะอันนี้นัดใหญ่เลยคุณชูวิทย์
มาอีกแล้ว
นัดแฉอีกรอบหนึ่งก่อนที่ยี่สิบสองสิงหาคมจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหลายคนก็บอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ย ก็เหมือนจะนอนตะแคงมาคือเหมือนจะได้แน่ๆแต่อาจจะถูกพลิกในขั้นสุดท้ายหรือเปล่าเพราะ หลายคนก็มีการวิเคราะห์กันว่าเหมือนคุณเศรษฐาจะเรียกว่าตอนนี้ตกสปอตไลท์ฉายแล้วถูกเรียกว่ากระหน่ำกันเยอะเหลือเกินคุณชูวิทย์ก็มีสวก็มาบางคนจากก่อนหน้าไม่มีอะไรหลังๆเอ๊ะทำไมออกมาแสดงความไม่สบายใจซะอย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ นับถอยหลัง สี่ วันนะคะ ก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่ สาม หลายฝ่ายกำลังจับจ้อง คอการเมืองบอกตอนนี้ฝุ่นยังคงตลบอยู่นะ
ฮะ
อยู่ระหว่างการต่อรองเก้าอี้
โอ้
ว่ากันว่าถ้าต่อรองไม่จบ เจรจาเก้าอี้ไม่จบ โหวตรอบนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้
ฮะก็แหมมันมันพูดยากอ่ะบางทีพรรคได้ไปแล้วสองบวกสอง สี่บวกสี่ สองบวกสาม หนึ่งบวกหนึ่งปรากฏพอไปถึงในพรรคโอ้โห คนนี่เตรียมจับสลากรอเป็นสิบเลยอ่ะ
เก้าอี้มันมีจำกัด แต่คนมาต่อแถวรอนั่งเก้าอี้อาจจะจำนวนเยอะไปหน่อยนะคะ
โอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้น วุ่นวายภายนอกยังมามีประเด็นกันภายในเกิดขึ้นด้วย วันนี้จะมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องการเมืองเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ
ฮะ อ่ะช่วงแรกก็ยังการเมืองอยู่นะท่านผู้ชมฮะนี่เอ๊ะเราเดี๋ยวผมต้องดูนาฬิกาเพราะต้องอยู่ใต้กี่โมงแล้วเนี่ย
ทำไมฮะ สิบสองนาฬิกาสามนาที
เออแล้วคุณหมอชลน่านลาออกกี่โมงอะ
<laughs> โอ้ตอนนี้คนถามหากันเยอะเลยนะ
โอ้โห คือผมเข้าไปใน Twitter เนี่ยแฮชแท็กขึ้นอะ
ค่ะ
ชลน่านลาออกกี่โมงคือเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณหมอชลน่านเคยให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอะตอนหาเสียงอะบอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคสองลุงจะไปจับมือกับพลังประชารัฐจะไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติคุณหมอบอกนะถ้าจับมือกันในฐานะหัวหน้าพรรคนี่ลาออกเลยนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันก่อนละกันว่าคุณหมอเคยไปพูดไว้ยังไง
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็น digital footprint ที่หลายคนหยิบยกเอามาใช้ในแฮชแท็กชลน่านลาออกกี่โมงในตอนนี้ฮะ
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
อ่าอันนี้มีบอกว่าจะเน้นไปที่พลังประชารัฐแต่ว่ามันจะมีบางอันอ่าผมจำได้ว่าผู้พันปุ่นเป็นคนถ่ายด้วยมั้งแกยังบอกเลยจะเอาไหมเดี๋ยวแกส่งให้เนี่ยคือบอกจะไม่จับมือกับสองพรรคเนี่ยนะครับหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าคุณหมอชลน่านพูดแบบนี้อ่ะแล้วถ้าจับจริงกันเนี่ยนะสองลุงเนี่ยนะ จะต้องลาออกจริงหรือเปล่าเป็นการรับผิดชอบในสิ่งที่พูดไปก็เดี๋ยวนี้
อืม
มันทุกอย่างอะฮะ digital footprint หมดจริงๆนี่ไม่ใช่แค่คุณหมอชลน่านนะ
หลายท่านแหละ
ถ้าเข้าไปในดูทวิตเตอร์นี่มีมีทั้งแต่คือแต่ท่านอื่นไม่ได้บอกจะลาออกอะแต่ที่บอกจะไม่จับมือเนี่ยมีคุณหมอชลน่านคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งแม้กระทั่งคุณภูมิธรรมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะบอกเอ๊ะจะไม่จับมือจะไม่ร่วมงานกันอ่ะก็เป็นประเด็นไปก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะตอนนี้คึกคักมากใน
อืม
Twitter นะฮะเรื่องนี้
ค่ะ